ฝันว่าจับหนู หรือฝันเห็นหนูวิ่งอยู่ในบ้าน ทำนายฝันว่าท่านจะได้โชคลาภ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นจับหนู หรือฝันเห็นหนูวิ่งอยู่ในบ้าน ทำนายฝันว่า ท่านจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือได้ลาภลอย ดูดวงด้านความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณอย่างมากมาย ทำให้คุณไม่เหงาและได้พบเพื่อนใหม่ๆ คนมีคู่ช่วงนี้เข้าตำรา ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน ยามชังน้ำตาลยังขม ช่วงนี้ก็เติมความรักด้วยคำหวานให้กันและกัน ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ ให้ระวังมือที่สาม ทำให้คุณมีปัญหากับคนรัก ดูดวงด้านการงานการเงิน การเงินเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี ได้เงินมาจากกู้หนี้ยืมสิน ให้หมุนได้คล่องตัวขึ้น ให้ระวังข้าวของหรือเครื่องจักรที่ใช้ในอาชีพ อาจจะต้องซื้อใหม่เพราะชำรุดหรือเสียหาย คนทำงานประจำหากหวังเงินเดือนขึ้น ช่วงนี้คงต้องรอไปก่อน ยังไม่ถึงเวลา เลขนำโชค หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เพื่อนๆเคยฝันถึงหนูหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหน ลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ